สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งในคลอสกับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์จัดอันดับที่น่าสนใจเนี่ยมาให้ดูกันนะฮะซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยทุกคนต้องเคยรู้สึกแบบนี้แน่นอนนะก็คือจัดอันดับครอบครัวใน ROV ซึ่งความสัมพันธ์ครอบครัวเหมือนที่บอกนะว่าทุกคนต้องทัชนะทุกคนต้องเคยรู้สึกเพราะทุกคนก็มีครอบครัวนะฮะซึ่งเกณฑ์ที่พี่จะจัดเนี่ยก็คือเป็นความสัมพันธ์ feel แบบครอบครัวรูปแบบใดก็ได้ยกเว้นคู่รักเพราะพี่ได้ทำไปแล้วไปเรามาดูกันที่อันดับที่ 4 ทีมี่ สองแรคคูนสุดน่ารักนะทีทีและมีมี่นะซึ่งตอนแรกเนี่ยทั้งสองก็ใช้ชีวิตในป่าอย่างมีความสุขแต่เมื่อเกิดสงครามครับคือทุกอย่างหายากไปหมดอาหารใดๆนะครับดังนั้นทั้งสองก็ต้องปรับตัว New Normal โดยการไปรับทำความสะอาดสนามรบเพื่อแลกกับอาหารนะครับจนไปเจอกับเกราะล้ำค่าที่สร้างโดยแม็กซ์นะครับเด็กอัจฉริยะและได้รับพรจากเวด้าซึ่งเกราะนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมี่นะครับอัปเกรดตัวเองจากการที่เป็นแค่คนทำความสะอาดสนามรบเนี่ยมาเป็นนักรบแถวหน้า ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมีความพิเศษจริงๆนะเพราะว่าพี่จัดอันดับครอบครัวใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวที่เป็นครอบครัวเลยเพราะว่า hero เนี่ยมีทั้งทีทีและมีมี่อยู่ในเกราะอันเดียวกันเลยถ้าใครสังเกตดีๆนะว่าชื่อทีมี่เนี่ยเป็นชื่อเดียวกับบริษัทพัฒนาเกม ROV นะครับแต่ชื่อเนี่ยจะเป็น TEEMEE ซึ่งตอนแรกจะเป็น TIMI เหมือนกันแต่เขาเปลี่ยนนะฮะซึ่งมันสื่อสารได้หลายอย่างมากเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆอุตส่าห์เอาชื่อของบริษัทที่พัฒนามาเนี่ยครับเขามีทักษะชุบชีวิต boost การเงินเห็นไหมเป็นตัว support ที่แบบอบอุ่นน่ารักคือพิเศษจริงๆนะแล้วก็จากท่าพูดที่พูดของเขาคือท่าตดอ่ะเห็นไหมคือแบบพอตดใช่ไหมพี่คิดว่าตัวที่อยู่ด้านบนอ่ะตดพืชแล้วก็บอกว่า sorry ขอโทษแล้วก็ตัวน้องข้างล่างก็บอกว่า what did you eat ก็แบบนี่นายไปกินอะไรมาเนี่ยเหม็นขนาดนี้เนี่ยซึ่งเราจะตดต่อหน้าใครเนี่ยเราต้องสนิทมากๆเลยแล้วตดไม่ใช่ตดธรรมดาแค่เสียงนะมีกลิ่นด้วยฮัลโหล stun เป็น AOE ไปเลยนะครับน่ารักจริงๆนะสำหรับทีมี่ ต่อมาอันดับที่ 3 ไอริไฮยาเตะ สองคนนี้นะครับหลายๆคนคิดว่าเป็นคู่จิ้นแต่ว่าถ้าเราไปดูจากเนื้อเรื่องของทั้งสองคนเนี่ยพี่คิดว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์แบบรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะเพราะจากเนื้อเรื่องเสริมของไฮยาเตะเนี่ยมีการต่อสู้วัดระดับที่เกาะหมอกใช่ไหมพวกนินจาจะเป็นแบบนี้จะแบบมีการต่อสู้วัดระดับกันนะฮะซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยไอริได้ใช้ดาบแต่ว่าไฮยาเตะใช้ชูริเคนนะสรุปว่าไอริได้แพ้นะแล้วก็แบบไอริเนี่ยก่อนจะ fight เนี่ยเขาจะเรียกไฮยาเตะว่ารุ่นพี่ไฮยาเตะอันนี้ก็ชัดเจนนะว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยที่ไฮยาเตะได้ไปสร้างความชิบหายวายป่วงแล้วก็ถูกตาเน่าเป็นกบฏเนี่ยที่ไฮยาเตะทำอย่างนี้ได้นะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าหากโดนจับเนี่ยเขาไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้แต่เขาเนี่ยหมดห่วงเรื่องเกาะหมอกนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีผู้นำกากๆแต่ว่ามีไอริเป็นผู้นำรุ่นใหม่ที่ไว้ใจได้ซึ่งบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยถึงจะไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆแต่พี่คิดว่ามันมีความอบอุ่นนะเพราะว่าการที่ คนเราจะไว้ใจใครสักคนอ่ะมันจะต้องสนิทมันจะต้องรู้นิสัยของเขาเนี่ยถึงจะมองออกว่าเฮ้ยต้องทำแน่ๆสมมุติเรามีเพื่อนหรือว่าเรามีน้องใช่ไหมเราจะรู้เลยว่าถ้ามันทำหน้าอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกยังไงถูกปะพอเราสนิทกันนะไอริและไฮยาเตะก็เช่นกันนะเป็นความสัมพันธ์น่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นแต่ไม่ได้แบบมาบอกรักแต่ว่าด้วยการกระทำอ่ะมันบอกเราทุกอย่างแล้วเว้ยว่าสองคนนี้เนี่ยสนิทกันนะต่อมาอันดับที่2เซนอลิสสองคนนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ใหม่มากนะเพราะว่าตอนแรกเรารู้ว่ากษัตริย์เทนเขาคือผู้นำพามนุษยชาติออกจากกาลียุคด้วยวิทยาศาสตร์และความรู้ใช่ไหมครับซึ่งในอดีตเนี่ยเขาเป็นแค่คนธรรมดาที่แบบสูญเสียมากมายจากสงครามนะแต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะทำให้เขาเนี่ยมายืนอยู่ที่จุดนี้ได้ส่วนน้องอลิสนะครับเขาก็เป็นคนพื้นเพของอาณาจักรนอร์แมนและสุดท้ายได้ไปเป็นเทพจักรราศีที่วิหารแห่งแสงเธอเป็นเด็กที่น่ารักทุกคนต่างเอ็นดูรวมถึงราชินีอิลูเมียซึ่งเหมือนที่บอกว่าตอนแรกเราไม่รู้นะว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันแต่น้องๆในเพจพี่นี่แหละบอกว่าเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีความเป็นไปได้นะเพราะเทนก็อยู่ที่นอร์แมนอลิสก็อยู่ที่นอร์แมนนะฮะซึ่งคิดดูสิถ้าเด็กแบบ no name no name เนี่ยจะขึ้นไปที่วิหารแห่งแสงแบบนั้นได้ยังไงนะถ้าหากไม่ใช่แบบน้องของกษัตริย์มันก็ make sense นะซึ่งความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้มีภาพที่เห็นชัดเจนนะว่าเขาเป็นพี่น้องกันแต่มันก็มีความเป็นไปได้นะอย่างไรก็ดีเราก็ต้องคอยดูข้อมูลในอนาคตนะว่าจะมีความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยเปิดเผยขึ้นมาอีกหรือเปล่าต้องคอยติดตามนะจ๊ะและสุดท้ายอันดับที่1ก็คือครอบครัวของโมเรนแม็กซ์วิสและเซริก้านั่นเองซึ่ง4คนนี้เป็นครอบครัวที่คือน่ารักอบอุ่นแล้วก็มีความแบบทุกอย่างมาลงตัวมากๆเลยทั้งที่บางคนก็ไม่ใช่เป็นสายเลือดเดียวกันนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มจากคุณปู่มอเรนกันก่อนนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นคนแคระอัจฉริยะที่มีนิสัยดื้อรั้นชอบใช้กำลังทำให้เขาเนี่ยไม่มีอาจารย์คนไหนเนี่ยรับสอนเขาเลยนะแต่ว่าเขาก็ no สน no care เพราะเขาเก่งไงเก่งอยู่แล้วนะเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่แบบผลิตอาวุธเก่งมากด้วยนะซึ่งจากเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยเขาเก่งจนเจ้าซาลิมเนี่ยมองเห็นว่าเอ้ยให้มอเรนผลิตอาวุธแล้วเขาขายอะไรก็รวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะฮะจนกองทัพฟอร์เรนเนี่ยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องทำลายทิ้งนะครับแต่โอเมก้ามาช่วยเนี่ยแล้วก็สุดท้ายจับพลัดจับผลูนะมอเรนก็รอดมาจากการระเบิดคลังแสงนั้นแล้วก็มอเรนก็ได้เข้าร่วมกับผู้นำฝ่ายมนุษย์นะครับแล้วก็โอเมก้าเนี่ยได้เปิดเผยความลับเกี่ยวกับจักรกลระดับสูง คือเก่งไปแล้วเก่งไปอีกนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องยืนพื้นของมอเรนและตัวละครที่เปิดตัวต่อมาก็คือน้องแม็กซ์นะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยน้องแม็กซ์เนี่ยเป็นเด็กน้อยผู้น่าสงสารที่แบบอาภัพมากพ่อก็ตายในสงครามแม่ก็ทำงานหนักจนตายเพื่อนพออยู่ในสหพันธรัฐอิสระแบบนี้เนี่ยเด็กที่ไม่มีพ่อแม่เลี้ยงอ่ะทำให้น้องแม็กซ์ต้องกลายเป็นเด็กเร่ร่อนไปตามถนนโอ้โหน่าสงสารอ่ะทำให้เขาต้องใช้เวลาส่วนใหญ่กับกองขยะข้างบ้านของมอเรนเพื่อประดิษฐ์อาวุธนะใช้ป้องกันตัวเองเพราะตอนนี้ไม่มีพ่อแม่แล้วไงแต่ด้วยความโชคดีอยู่อย่างคือน้องแม็กซ์เนี่ยประดิษฐ์เก่งแล้วก็มอเรนเนี่ยเห็นแววใช่ไหมดังนั้นเขาจึงรับน้องแม็กซ์มาเลี้ยงแล้วก็สอนประดิษฐ์อาวุธที่ซับซ้อนพอมอเรนเนี่ยได้ รับการถ่ายทอดหลักกลระดับสูงมาจากโอเมก้านั่นเองนะสุดท้ายก็ทำให้น้องแม็กซ์เนี่ยจากเป็นเด็กเร่ร่อนเนี่ยก็กลายเป็นเด็กอัจฉริยะที่ได้รับยศอัศวินที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสงครามมากมายและต่อมานะคือน้องวิสนะฮะซึ่งหลังจากที่มอร์เรนเนี่ยได้รับน้องแม็กซ์มาเลี้ยงนะครับแม่ของน้องวิสเนี่ยก็ส่งให้น้องวิสมาฝึกงานที่นี่เด็กมากมาฝึกงานตั้งแต่เด็กขนาดนี้เลยอ่ะน้องวิสเนี่ยแบบมีอัจฉริยะ2คนอยู่ข้างๆนะทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นนักประดิษฐ์ตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็นมือระเบิดประจำห้องทดลอง <laughs> น้องแตะอะไรพังไปหมดนะคือเก่งเวอร์และ hero ตัวสุดท้ายนะที่เปิดตัวในครอบครัวนี้ก็คือเซริก้าซึ่งเซริก้าเนี่ยข้อมูลทำให้เรารู้ว่าจริงๆเธอเป็นพี่สาวแท้ๆของวิสนะครับที่คุณแม่เนี่ยเคยส่งมาฝึกงานกับมอเรนเหมือนกันแต่ว่าเธอเปรี้ยวไงอยากไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองครับหนีตามแฟนไปจ้าทิ้งแค่จดหมายไว้จ้ามอเรนก็คงแอบซิงแต่คงเฉยๆนะแล้วก็เธอก็ได้ไปใช้ชีวิตลันลาท้ารมร้อนกับแก๊งอันธพาลแฟนหนุ่มของเธอมากมายจนเกิดปัญหาพอเกิดปัญหาเสร็จเซริก้าก็เลยกลับมาที่เมลดานะครับโดยการประดิษฐ์ของกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกขายจากความช่วยเหลือของน้องแม็กซ์นะฮะแต่เหมือนสำนวนที่บอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะเธอไปคบอันธพาลไงเมื่อเวลาผ่านไปนะแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยกลับมาที่เมลดาคือแบบอยากจะคุยกับเซริก้าแต่วิธีที่เขาแบบขอนัดเจอเซริก้าคือการจับน้องวิสไปเป็นตัวประกันเพื่อนโอ้โหแต่โชคร้ายหน่อยนะครับที่จับน้องวิสนะครับน้องวิสสงสัยมีระเบิดอยู่ในตัวก็เลยแบบระเบิดปุ้งพอเซริก้าเห็นอย่างนั้นครับเปิดเลยครับยิงแฟนหนุ่มเพนแนบไปเลยเนี่ยฮะหลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้วิสก็บอกว่าให้เซริก้าเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแต่เซริก้าเนี่ยปฏิเสธนะเพราะว่าเธอรู้ว่าถ้าหากเธอยังอยู่กับวิสเนี่ยกลัววิสจะเป็นอันตรายอีกเห็นไหมเนื้อหามันอบอุ่นน่ารักมากๆเลยนะความสัมพันธ์แบบครอบครัวของทั้ง4คนนี้นะมันแสดงให้เห็นถึงมุมอ่อนโยนของมนุษย์มันแสดงให้เห็นว่าคนเราอ่ะคืออย่าดูกันแค่ภายนอกครับคุณลุงมอเรนดูภายนอกเป็นไงเหวี่ยงนิสัยไม่ดีพูดจาโผงผางไม่น่าคบแต่จิตใจข้างในของลุงอ่ะเป็นคนที่ดีมากๆนะคือลุงแกให้โอกาสเด็กๆคือไม่ใช่แค่วิสไม่ใช่แค่แม็กตั้งแต่เซริก้าแกเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะการที่คุณแม่ของวิสคุณแม่ของเซริก้าเนี่ยให้มาฝึกงานในอายุน้อยๆแบบนี้แสดงว่าคุณลุงคนนี้คือดีมากๆนะเหมือนที่พี่เคยบอกว่าแม็กซ์กับวิสเนี่ยเป็นคนที่โชคดีเพราะเจอผู้ใหญ่ใจดีที่ดูแลอย่างดีไม่ใช่แบบเอามาเลี้ยงทิ้งขว้างๆนะจากข้อมูลน่ะทำให้เรารู้ว่ามอเรนจะแบบเต็มที่ทุกอย่างถ้ามันเป็นเกี่ยวกับการศึกษาของเด็กๆที่เขาเลี้ยงนะและสุดท้ายน้องแม็กก็ได้ดีเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมากมายนะที่พี่วิเคราะห์นิสัยของแม็กซ์เนี่ยเขาจะดูนิสัยเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุจริงอ่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาเจอมาแต่ละอย่างคือมันหนักจริงๆนะทำให้น้องแม็กซ์เนี่ยกลายเป็นแบบนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะพอน้องวิสมาเนี่ยทุกอย่างมันโอเคแล้วเว้ยทำให้น้องวิสเนี่ยเป็นเด็กน่ารักที่ได้รับความอบอุ่นเต็มที่แล้วก็สามารถทำทุกอย่างได้ตามต้องการน้องอยากระเบิดอะไรในแลบจัดเต็มเลยจ้าไม่มีใครห้ามนะฮะทุกคนโอกันหมดนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะก็มีการเปิดตัวเซริก้าเหมือนที่บอกตัว hero สุดท้ายนะซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพกว้างของ ครอบครัวนี้มากขึ้นเลยนะว่าคิดดูนะวิสกับเซริก้าเนี่ยคือเป็นพี่น้องกันจริงๆแต่ไม่เคยเจอกันครับแต่ด้วยเหตุการณ์ร้ายแรงที่แบบวิสโดนจับตัวไปเนี่ยความผูกพันแบบพี่น้องที่ไม่เคยตัดขาดมันแสดงให้เห็นถึงความใสซื่อแบบเด็กๆของวิสถ้าพี่เป็นเซริก้าตอนที่วิสบอกให้มาอยู่ด้วยกันอะเราแบบน้ำตาคลอได้เลยนะโหยน่ารักมากเอาจริงๆนะครอบครัว4คนนี้เนี่ยมันน่ารักมันสดใสมันสนุกสนานแต่บอกเลยว่าถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยคงปวดหัวแย่แต่ถ้าจะแยกจากกันไปเลยก็คงเหงาเนาะเห็นไหมมันน่ารักมากๆนะสำหรับครอบครัวใน ROV ที่พี่จัดนะก็คือเป็นครอบครัวที่เฮ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้แต่เป็นไปแล้วนะนี่แหละคืออีกมุมถึงความน่ารักความเป็นครอบครัวความอบอุ่นแบบมนุษย์แบบเรานะที่แบบเสน่ห์ชัดเจนมากคือเล่าไปอบอุ่นไปทำให้พี่เนี่ยต้องมาจัดอันดับนะฮะก็เหมือนทุกคลิปแหละพอเราจัดอันดับอะไรใช่ไหมเราก็จะนึกถึงครอบครัวตัวเองนะน้องๆทุกคนตอนนี้ที่แบบยังอยู่กับพ่อแม่อยู่เนี่ยก็ทำดีกับพ่อแม่ให้เยอะๆพ่อแม่บางคนน่ะคือเขาเป็นห่วงเราแต่เขาไม่พูดดังนั้นเราก็ต้องแสดงตัวให้ชัดเจนเลยว่าเราเนี่ยเป็นเด็กดีทำให้เขาไม่เป็นห่วงนะฮะพอเราโตไปเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าเฮ้ยตอนเด็กทำไมเราไม่ทำเป็นตัวเป็นเด็กดีวะทำไมเราเกเรอะไรแบบนี้นะทำซะตอนนี้เลยจะได้ไม่ต้องเสียดายในอนาคตนะฮะแล้วก็ไม่ทำให้พ่อแม่หรือครอบครัวเสียใจด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับการจัดอันดับครอบครัวใน ROV นะครับถ้าหากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ครบพิมพ์ด้านล่างเหมือนเดิมนะวันนี้พี่ไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นเด็กในสังกัดสมัครได้ด้านล่างนะฮะไปแล้วเด้อสวัสดีครับ